เอมี่ กลิ่นประทุมลงภาพครอบครัวสุขสันต์น่ารักทั้งบ้านใส่เสื้อผ้าถุงช้าง เอมี่ กลิ่นประทุมลงภาพครอบครัวสุขสันต์กำลังแดนซ์สนุกสนานหลายคนแอบโฟกัสน้องชายคนเล็กหล่อน่ารัก เปิดภาพที่น่ารักมากๆ หลายคนเห็นแล้วยิ้มตามเลยกับครอบครัวของเอมี่ กลิ่นประทุม ภรรยาสุดที่รักของซีศิวัฒน์กับโมเมนต์แห่งความสุข คุณแม่ น้องชายและคุณลุง พร้อมด้วยญาติจากต่างประเทศ เดินทางมาร่วมยินดีกับเจเจ กลิ่นประทุม น้องชายคนกลางที่เข้าพิธีวิวาห์กับแพร เอมเมอรี่ เรียกว่ามากันครบทีมจริงๆ และเมื่องานมงคลผ่านพ้นไปเอมมี่พาทุกคนมาครื้นเครงสนุกสนานกันตามประสาครอบครัว งานนี้ได้เห็นภาพของครอบครัวเอมมี่ใส่เสื้อช้างกางเกงช้างเรียกว่าเข้าธีมอย่างน่าเอ็นดู ซึ่งเธอเป็นคนจัดให้นั่นเอง โดยในแคปชั่นได้เขียนไว้ว่า ผ้าถุงช้าง เสื้อเชิ้ตช้าง น่ารักจริงๆ ฝรั่งชอบมากจ้ะ นอกจากนี้ยังได้เห็นโมเมนต์ครอบครัวของเอมมี่ที่มีคุณแม่น้องชาย และลุงเอ็ดดี้แดนกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว งานนี้หลายคนโฟกัสคุณแม่ที่สวยมากๆ รวมถึงน้องชายคนเล็กที่มีความเท่ความหล่อออร่ากระจายออกมาเต็มเฟรมเช่นกัน เป็นครอบครัวหรรษาที่สุดน่ารักทุกคนจริงๆ